สวัสดีครับอสมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ เครื่องวัดความดันเครื่องนี้เนี่ย ก่อนหน้านี้ผมลงขายเครื่องละ132 บาท ปรากฏว่าใช้เวลา 2 ชั่วโมง หมดเกลี้ยงนะครับ วันนี้ในตะกร้ามีของแล้ว แต่ต้องรีบกดนะก่อนจะหมด แต่จะบอกว่าข่าวดีคือราคาลดลงจาก 132 บาท ตอนนี้เหลือเพียงแค่ 129 บาท ส่งฟรี ถ้ากดไปดูนะ จะมีคูปองส่วนลดให้อีกนะครับ ลองกดไปดูได้ การใช้งานของเครื่องวัดความดันนี้ ท่านสามารถใช้งานโดยการใช้ถ่านก็ได้นะครับ ซื้อถ่านไปฉายเข้ามา แต่ผมยังไม่ได้ซื้อ ผมใช้ สาย USB นะครับ ก็เสียบด้านข้าง แล้วก็ใช้เสียบกับปลั๊กไฟนะครับ นี่ เห็นไหม แล้วก็เสียบด้านข้างเช่นเดียวกัน ตรงนี้นะครับ แบบนี้นะ ลูกศรนี่คือหัวลงด้านล่างนะครับ ให้ระดับได้ประมาณหัวใจนะครับ การวัดความดันเขาไม่ให้พูดนะ ต้องอยู่นิ่งๆ
กรุณาอย่าเคลื่อนไหว และทำตัวให้ผ่อนคลายนะคะ พร้อมตรวจสอบผ้าพันแขนให้ตรงกับระดับหัวใจค่ะ เริ่มวัดความดันโลหิตได้เลยค่ะ ค่าความดันโลหิตขณะหัวใจบีบตัว หรือค่าบนของคุณคือ 133 มิลลิเมตรประหลอด ค่าความดันโลหิตขณะหัวใจคลายตัว หรือค่าล่างของคุณคือ 85 มิลลิเมตรประหลอด อัตราการเต้นของหัวใจต่อนาทีของคุณ 89 คือ เสร็จสิ้นการวัดความดันโลหิตแล้วค่ะ ตามมาตรฐานองค์การอนามัยโลก ผลการวัดความดันโลหิตของคุณปกติค่ะ ขอบคุณสำหรับการใช้งานค่ะ ขอให้คุณมีสุขภาพที่ดีนะคะ
ครับคือตอนวัดที่บ้านกับวัดที่โรงพยาบาลต่างกันนะ พอวัดโรงพยาบาลเมื่อไหร่เนี่ยคือความดันสูงตลอดเพราะว่าเราอาจจะมีความตื่นเต้นเพราะนั้นโรคความดันเนี่ยเป็นโรคที่เป็นภัยมืดผู้ป่วยจะไม่รู้ตัวนะครับเหมือนคนปกติทุกอย่างเพราะนั้นมีเครื่องวัดความดันไว้ที่บ้าน129 บาทส่งฟรีทุกท่านลองกดดูนะครับมีส่วนลดส่งฟรีถึงบ้านขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนนะครับสวัสดีครับ